สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารสิ่งใดกับคุณในตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งเกิดดับเป็นธรรมชาติมีภพย่อมมีจากมีเกิด ย่อมมีดับ มันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องได้พบเจอค่ะ ถ้าตอนนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์ของ การจบจาก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจาก ใดๆก็ตาม มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมันคือข้อเท็จจริงมันคือความจริงนะคะ ต้องยอมรับข้อเท็จจริงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น หากคุณเพิ่งจะจบจาก พรากจาก คนจากสิ่งอันเป็นที่รัก ที่พึงพอใจ แล้วเป็นทุกข์ มีความรู้สึกว่าเหมือน สาหัสสากรรจ์ เจ็บปวดรวดร้าว ตายทั้งเป็น ทรมานอกทรมานใจเหลือเกินหายใจยังเจ็บ ทำอะไรก็รู้สึกว่ายึดติดวนลูปกับสิ่งเก่าๆเดิมๆ ไม่สามารถที่จะฟื้นตัวหรือ ดึงตัวเองออกจาก เหตุการณ์เหตุการณ์นี้ได้สถานการณ์ตอนนี้ คุณกำลังเจ็บปวดเหลือเกิน ทรมานมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องพบเจอ ไม่มีสิ่งใดที่อยู่กับเราตลอดไป ตลอดไปไม่มีจริงค่ะ ขอให้ทุกๆคนอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ หากอดีตมันทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บปวดมากที่สุด ขอให้เข้าใจและยอมรับว่ายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วและเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้ของมันแล้วเราจะทำยังไงให้เราอยู่กับสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้ โดยที่เราไม่ไปเจ็บไปปวดไป เสียอกเสียใจเจ็บแค้นเคืองโกรธ แช่งชักหักกระดูก มันจบไปแล้ว ก็แค่มันจบไปแล้ว ใครบ้างที่เคยมีความรัก ครั้งแรก และมีความรักครั้งที่สอง แล้ว ไม่เข้าใจกับคำว่า ก็มันจบไปแล้วอะ จะรื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไร ก็ในเมื่อมันจบไปแล้วจะไป เล้าหรือซ้ำแซะอะไรกับเรื่องราวเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆการกระทำเดิมๆคำสัญญาเดิมๆคำสัญญาคำพูดในวันเก่า ก็ในเมื่อ มันจบไปแล้ว จบก็จบ ก็แค่นั้น มีใครบ้างที่ไม่เคยผ่านครั้งแรก คนที่มีครั้งที่สอง ทุกคนต้องผ่านการเป็นครั้งแรกทั้งนั้นแหละ ไม่เราก็เขาที่เป็นคนจบจากความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นเขา จบจากความสัมพันธ์ซึ่ง เราซื่อสัตย์ที่สุดแล้วเราทำดีที่สุดแล้วเรายอมจนไม่รู้จะยอมอย่างไรแล้วแล้วเขาก็ยังทรยศหักหลัง เย็นชาเพิกเฉย ทั้งคำพูดที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ตอบแทนความดีงามที่คุณให้เขาในวันเก่าๆทั้งการกระทำที่ ไม่แคร์ ไม่แคร์ใดๆเลย เขาไปมีความสุขกับ คนที่เขาเลือก ซึ่งเขาเลือกกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้ นี่แหละคือความเป็นจริง ยอมรับก่อนค่ะมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่นั่นหมายความว่า ความรักแท้ที่คุณมีความซื่อสัตย์ที่คุณมี ความจงรักภักดีที่คุณมีมีใครอีกมากมายที่ต่อคิวต้องการค่ะ ในเมื่อคนคนนั้นเขาไม่เอา คิวต่อไปค่ะ เชิญคิวถัดไปได้แล้วค่ะ ไม่มีพื้นที่ว่างให้กับอดีตแล้วนะคะ นี่คือปัจจุบัน ปัจจุบันดีอนาคตต้องดี ไม่มีอะไรมาการันตีได้ว่าอนาคตต้องดีหรืออะไรหรอกเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยน mindset เท่านั้นเอง กับการที่เราจะไปจมจ่อมอยู่กับอดีตที่มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสที่มันไม่อยากจะกินไม่อยากจะนอน คิดถึงแต่เรื่องเดิมๆคิดถึงแต่คำพูดเดิมๆที่ทำให้เราเจ็บปวดคิดถึงแต่การกระทำเดิมๆสายตาอันเย็นชาการเพิกเฉย การไม่เห็นคุณค่าการมองข้าม การที่เราเป็นตัวเลือกสุดท้ายเสมอ ทั้งๆที่เราเป็นคนที่รักจริงและซื่อสัตย์กับเขามาโดยตลอด เราไม่เคยหวังประโยชน์ตอบแทนอะไรใดๆจากเขาเลยเพราะเราเป็นคนที่ ขอแค่ความรักแท้เท่านั้นแหละ คุณพร้อม ที่จะอยู่เคียงข้างกับคนที่คุณรัก ไปด้วยการดูแลการตราบจนสิ้นอายุขัยตายจาก คุณไม่คู่ควรกับความรักแท้ตรงไหน คุณไม่คู่ควรกับความรักดีๆตรงไหน และ ก็เพราะความเป็นคุณที่เป็นความที่คุณเป็นคนที่ดีอ่ะ คุณถึงคู่ควรกับการห่วงใยของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ ที่ท่านเห็นคุณแบบ พร่ำเพรียกเรียกหา อะไรอาวรณ์ ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหล เจ็บปวดจนไม่รู้จะเจ็บปวดยังไงแล้วอ่ะ ไม่ต้องตาย ไม่ต้องตายด้านไม่ต้องชินชาไม่ต้องไม่ต้องเขตกับความรักครั้งต่อไปนะคะ เพราะ คุณคือ rare item ความรักดีๆความรักแท้ความรักซื่อสัตย์ที่คุณมีอ่ะ จิตใจดีๆของคุณอ่ะ มันเป็นของที่ ของพรีเมียมอ่ะ มันก็ต้องคนพรีเมียมเท่านั้นที่ต้องการจะไปให้คนตลาด mass ตลาดล่าง เขาไม่เห็นคุณค่าหรอก จริงไหมอ่ะ rare item ก็ต้องคู่กับ rare item ป่ะ พรีเมียมก็ต้องคู่กับพรีเมียมป่ะ งาน high-end อ่ะ จะไปแบบ ตลาดที่แบบ โอ้ เขาไม่เข้าใจค่ะ เก็บใจ หอบร่างกายพยุงร่างกายของเราขึ้นมา เข้มแข็งได้แล้วจ้า รักแท้แบบนี้ ในโลกทุกวันนี้ ไม่ได้หาได้ง่ายๆหรอก ภูมิใจในตัวเองได้แล้วค่ะไปต่อเหอะนะ ปาดน้ำตา เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์จะร่วงเดี๋ยวจะเห็นตัวจริง ปาดน้ำตาแล้วไปต่อคุณมีศักยภาพ เชื่อใน sense ของตัวเองนะคะ แล้วสิ่งที่คุณเคยเผชิญนั่นแหละจะเป็นตัวที่เป็นตัวเป็นครูบาอาจารย์เป็นครูให้กับ คนอื่นๆอีกอะ ความที่เรา เจอความท้าทายมามันคือบทเรียนที่มีค่าแสนแพงเพื่อที่เราจะนำไปสู่บอกเล่าเก้าสิบต่อให้กับอีกใครคนหนึ่งที่เขายังไม่เคยผ่านหรือเขากำลังเผชิญอยู่ ไปต่อนะจ๊ะ